จากเดิมกะจะยืนหัวแถวสุดท้ายเป็นได้แค่ฝัน จากเดิมกะว่าทุกปั๊มน้ำมันเป็นของผม น้ำมันจะแพงแค่ไหนเฮียก็ต้องจ่าย สุดท้ายปั๊ม PPC เขมรมีแค่ 35 สาขา จากปตท. 200 กว่าแห่ง แถมต้องขายน้ำมันแพงกว่าปตท. งานนี้แววเจ๊งลำไร เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ใน Touch ASEAN ครับ จากกรณีที่นายเตียเสียมนะครับ ลูกชายของนายเตียบัน ได้ออกมาเรียกร้องให้เจ้าของกิจการปั๊มปตท.ในกัมพูชานะครับ เปลี่ยนแบรนด์จากปตท.เป็น PPC หรือว่า Peace Petroleum Cambodia ซึ่งตอนแรกที่ออกข่าวมานะครับ ชาวกัมพูชาต่างก็ดีอกดีใจ ที่เขมรนะครับจะมีปั๊มน้ำมันที่ได้มาตรฐาน และถือเป็นแบรนด์ของคนเขมรจริงๆ 100% เสียที แต่ว่าไปไปมาๆนะครับ ดูเหมือนว่าความฝันของชาวเขมรจะไม่ง่ายเสียแล้ว เมื่อนายเตียเสียมนะครับได้ออกมาโพสต์แสดงความผิดหวัง จากที่ตอนแรกตั้งใจว่าจะเปลี่ยนปั๊มน้ำมันปตท.ทั่วประเทศเขมรนะครับที่มีกว่า 200 แห่ง ให้กลายเป็น PPC ทั้งหมด แต่กลายเป็นว่ามีเพียงปั๊ม 35 แห่งเท่านั้นนะครับที่มีการรีแบรนด์ ส่วนปั๊มที่เหลือยังคงเป็นปตท.เหมือนเดิม และผู้มาใช้บริการนะครับณปัจจุบันสำหรับปั๊มปตท.ยังคงเยอะเหมือนเดิม โดยที่นายเตียเสียมนะครับได้โพสต์ว่าผมรู้สึกเจ็บปวดอย่างมากกับปัญหาที่เกิดขึ้น ผมตัดสินใจที่จะสร้าง Peace Petroleum Cambodia โดยการสนับสนุนและมีส่วนร่วมของเจ้าของสถานี 35 ราย รวมทั้งประชาชนจากปตท.ประมาณ 200 สถานี แต่ว่ามีเพียงแค่ 35 สถานีเท่านั้นที่ยังคงมุ่งมั่นที่จะยกเลิกสัญญากับบริษัทเดิม และเปลี่ยนมาเป็น PPC ขณะนี้เรากำลังเตรียมการนำเข้าสต็อกน้ำมันใหม่จากบริษัทใหญ่ของประเทศสหรัฐอเมริกา และยิ่งไปกว่านั้นการเปลี่ยนแปลงรูปร่างและระบบใหม่ของสถานีทั้งหมด เราต่างก็ต้องการสร้างบรรยากาศใหม่เพื่อลืมความเจ็บปวดในอดีตและเดินบนเส้นทางด้วยความภาคภูมิใจของชาวเขมร เอาละครับก็ถือว่าเป็นการโพสต์เพื่ออัปเดตสถานการณ์ของปั๊ม PPC นะครับ โอ้โหชื่อมีตั้งเยอะตั้งแยะนะครับ ไม่ตั้งก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงต้องมาตั้งชื่อจำเพาะเจาะจงให้มันคล้ายกับปตท.ของไทยเราด้วยอ๋อแล้วก็มีอีกอย่างนะครับ มีแนวโน้มว่านายเตียเสียมอาจจะเอาคาเฟ่อเมซอนของไทยเราออกจากปั๊ม แล้วก็ไปดิวเอาร้านกาแฟทูบคอฟฟี่ที่ดูเหมือนว่าจะเป็นร้านของภรรยาตนเองนะครับ เข้ามาในปั๊ม PPC แทนคาเฟ่อเมซอนด้วย ก็เรียกว่าโพสต์ของนายเตียเสียมนะครับ เป็นลักษณะของการตัดพ้อด้วยความน้อยใจ ประมาณว่ากะจะยืนหัวแถวสักหน่อย ปั๊มนะครับ ทั้งหมดเนี่ยเป็นของผม ต่อให้น้ำมันขายแพงแค่ไหนก็ตาม ลูกค้าหรือว่าเฮียเนี่ยก็ต้องเข้ามาจ่าย ต้องเข้ามาเติมน้ำมัน ต้องเข้ามาซื้อ แต่ว่าปั๊มในมือนะครับตอนนี้ในความเป็นจริงมีเพียงแค่ 35 แห่งเท่านั้น แล้วน้ำมันที่ขายนะครับที่นายเตียเสียมบอกว่าจะนำเข้าจากอเมริกาเนี่ยแต่หากว่าราคาดันแพงกว่าปตท.ของเรา เพราะว่ามาจากอเมริกาถามว่าคนเขมรนะครับพวกเขาจะเติมน้ำมันที่ไหนระหว่างปตท.นะครับที่น้ำมันถูกกว่ามีสาขาเยอะกว่า หรือว่าจะไปเติมปั๊ม PPC ของเขมรที่ปั๊มน้อยกว่านะครับแล้วยังขายน้ำมันที่แพงกว่าอีกด้วยแค่นี้ก็พอมองเห็นอนาคตลำไรแล้วว่าปั๊ม PPC ของเขมรนะครับอนาคตจะเป็นอย่างไร เอาละครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมว่าเรามาฟังความคิดเห็นของชาวเขมรกันดูสักหน่อยดีกว่านะครับโดยที่คนแรกก็กล่าวไปว่าแต่หากเป็นไปได้ขอให้สถานีทั้ง 35 แห่งที่กำลังจะเปลี่ยนแบรนด์ติดป้ายให้ชัดเจนเพื่อให้ผู้มาใช้บริการจดจำง่ายและช่วยทำเครื่องหมายบอกตำแหน่งสถานีเหล่านี้บน Google Map ด้วยจะได้ไม่เกิดความสับสน ต่อมาเลยครับกล่าวว่าฉันสนับสนุนปั๊มน้ำมันเขมรเต็มที่เพราะไม่ได้พึ่งพาการนำเข้าน้ำมันจากประเทศไทยและจะบอกต่อให้ครอบครัวชาวกัมพูชาของเราเลือกใช้น้ำมันที่นี่ แล้วก็ในขณะที่ผมนั่งทำคลิปอยู่นี้นะครับตอนนี้มีฝนตกลงมาแล้วนะครับถ้าหากว่าเสียงไปรบกวนการรับฟังยังไงต้องขออภัยด้วย เอาล่ะเรามาฟังความคิดเห็นต่อมาเลยดีกว่านะครับคนนี้ก็กล่าวไปว่าขอบคุณเจ้าของสถานีทั้ง 35 แห่งจากใจจริงที่ยืนหยัดเพื่อกัมพูชาพวกคุณคือวีรบุรุษของพวกเราหวังว่าสถานีที่เหลืออีก 165 แห่งจะตัดสินใจเข้าร่วมในเร็วๆนี้กัมพูชาที่ผ่านสงครามมาเกือบศตวรรษต้องการลุกขึ้นยืนอย่างภาคภูมิใจอีกครั้ง ต่อมาเสนอว่าขอให้ออกแบบตกแต่งสถานีให้หรูหราทันสมัยมีมาตรฐานใช้งานได้ดีไม่แพ้ปตท.แน่นอนว่าผมสนับสนุนครับ ในขณะที่ชาวเขมรคนต่อมานะครับคนนี้ก็มาตั้งคำถามว่าเปลี่ยนชื่อแล้วน้ำมันล่ะมาจากไหนแต่หากว่ากัมพูชาไม่กลั่นน้ำมันเองอย่างน้อยก็ควรนำเข้าน้ำมันจากอเมริกาเราจะสนับสนุน 100% ต่อมาครับเสนอว่าฉันสนับสนุนการเปลี่ยนชื่ออย่างเต็มที่แต่ว่าขออย่างเดียวอย่าเปลี่ยนแค่เปลือกนอกแต่ว่าข้างในยังเป็นเหมือนเดิมก็แล้วกัน คนต่อมาเลยครับขอความร่วมมือช่วยกันอย่างจริงจังได้ไหมอย่านำน้ำมันจากไทยมาจำหน่ายเลยนั่นคือสิ่งที่เราต้องทำเพื่อชาติ คนต่อมาครับปั๊มปตท.ที่ไม่ยอมเปลี่ยนแบรนด์เราอย่าไปสนับสนุนเลยถ้าหากว่าเป็นลูกหลานเขมรจริงต้องเข้าใจเรื่องนี้ไม่ใช่เหรอ ต่อมาครับประชดประชันว่าจากทั้งหมดราว 200 สถานี มีเพียงแค่ 35 ที่ตัดสินใจยุติสัญญากับไทย ขอให้พวกเขาประสบความสำเร็จ ส่วนที่ยังคงสนับสนุนไทยนั้น ก็หวังว่าจะได้รับระเบิดจาก F-16 มาประดับร้านในเร็ววันนี้ ต่อมาครับ แม้จะเป็นปั๊มเล็กๆ แต่ก็กล้าตัดสินใจเปลี่ยนแปลง ในขณะที่บางแห่งใหญ่โต แต่ว่ายังเกาะแบรนด์ของสยามต่อไป นั่นเท่ากับยอมให้พวกเขาดูถูกเขมรต่อไปอีก ฉันเองไม่เคยไปใช้บริการอีกเลย ตั้งแต่ปัญหานี้เกิดขึ้น มาที่อีกมุมมองนะครับก็กล่าวว่าจากทั้งหมด 200 แห่ง มีเพียง 35 ที่เลือกยืนหยัด ส่วนอีก 165 ยังคงส่งเงินไปไทย เพื่อซื้อ F-16 ต่อไป ช่างน่าเศร้าที่บางคนยังคงสนับสนุนผู้ที่กดขี่เรา ต่อมาครับ ดีแล้วที่เลิกซื้อน้ำมันจากโจรเสียม แล้วหันมาซื้อน้ำมันจากประเทศที่รักสงบอย่างกัมพูชากันเถอะ ฉันเนี่ยสนับสนุน 100% ต่อมาครับ สนับสนุนปั๊มที่มีโลโก้เป็นนกพิราบ 100% นี่คือผลงานของชาวกัมพูชา เราทุกคนต้องการบรรยากาศใหม่ เพื่อสะท้อนถึงพลังความเข้มแข็งของเขมรและก้าวไปด้วยกัน บนเส้นทางแห่งความภาคภูมิใจ คนต่อมาครับทำไมปั๊มอื่นถึงไม่ลองเปลี่ยนดูบ้าง ถ้าหากว่าคุณไม่เปลี่ยนก็ต้องโดนชาวเขมรบอยคอตต่อไปอยู่ดี ต่อมาครับ ไม่ยากเลย สถานีไหนที่ไม่เปลี่ยน เราก็เลิกสนับสนุน สยามดูถูกเราทั้งผู้นำและประชาชน เราต้องไม่ยอมอีกต่อไป เราจะปล่อยให้ใครมาดูถูกไม่ได้ ถ้าหากว่ายังใช้น้ำมันไทยอยู่ ก็ไม่ต้องมาอ้างว่าตนเองรักสันติภาพ เอาละครับ และทั้งหมดนี้ก็คือความคิดเห็นของชาวเขมรนะครับ ที่ผมนำมาฝากกันในวันนี้ ซึ่งอนาคตของปั๊มเขมรนะครับ จะไปในทิศทางไหนนะครับ จะรุ่งจะร่วง อนาคตจะเป็นสวรรค์หรือว่าลงนรก ยังไงเราคงต้องรอดูกันต่อไป แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อน พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ